โอเคแล้วขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีอีกรอบเพื่อ <laughs> โอเคแบบ โอเคขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Krataem อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะเวอร์ชัน 0.14.0 นะฮะก็ได้ข่าวว่า 0.14 เอ้ย 0.15 ออกมาแล้วนะฮะแต่ก็ ไม่อยากเล่นคือ มันจะมีไอ้ เขาเรียกอะไรอะ เรียมอะไรก็ไม่รู้อะที่ เอาไว้เล่นกับเพื่อนทางไกลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ คืออยู่กับคนละบ้านแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟเดียวกัน อย่างงี้ใช่ปะเหมือนแบบ multiplayer อย่างเงี้ยหรือไง ไม่รู้ <laughs> โอเควันนี้เราก็จะมาเริ่มกันใหม่หลังจากที่เคยทำซีรีส์Let's Play นะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆคือ เปลี่ยนเครื่องแล้วลืมเซฟ ไม่ได้ลืมเซฟดิ ลืมเอาเมมอะเอาเมมที่อยู่ในเครื่องเก่าอะ มาใส่ในเครื่องใหม่ไง แล้วแบบ กูเปิดเสียงป่าวะ โอ้ไม่มีเสียงเปิดเสียงหน่อย คือแบบ เฮ้ยไปไหน ต้องใช้ขนแกะในการ ไว้ ได้อันเดียวอ่ะแก โอเคเราก็จะมาเริ่มกันใหม่เลยเนาะ ก็ทอดอันนี้ถามว่ามาจากไหน ไม่รู้ดิ ลืม คือโหลดไว้นานแล้ว ก็โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยก็เปลี่ยนโปรแกรมอัดด้วยนะฮะ เป็น Android 5.0 หรือ 5.1 5.1 Lollipop นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวโทรศัพท์เครื่องใหม่เลยนะฮะเดี๋ยวก็จะคงจะมีเร็วๆนี้แหละ เนาะ ก็แน่นอนครับพื้นฐานบ้านใต้ดิน สุดแสนจะน่ารักฟุ้งฟิ้ง เอาเป็นแค่เล็กๆพอครับเพราะเดี๋ยวเวลาเราไม่ได้ใช้แล้ว ถ้ามันใหญ่มากไปอาจจะเป็นที่เกิดของ monster ก็ได้ เอาแค่แบบ ตรงนี้เตียง เตียง เตียง chest crafting table โอเค เอามาให้หมดเลยแน่นอนฮะ crafting table ครับ วางเลยแป้ม stick ขุดตรงนี้ออกหน่อยก็ได้ โอเค ปักท็อตเรียบร้อย เก็บสปริงหน่อย อ๋อ ใช่ โต๊ะครับ เอ้ย กล่องเชส โอเค ชิปหายแล้ว มันบั๊กเลยวะ อ๋อ นี่ มีอยู่ โอเค ไปตัดไม้กัน โอเค ตัดไม้เยอะๆเลย นี่ขนาดโปรแกรมใหม่ แล้วพอมาอัดอันนี้มันยังมีแหลกหน่อยนะ คือเมมในเครื่องผมไม่พอ <laughs> เมมในเครื่องมันไม่พออะไรประมาณนี้ ก็มีแค่ 16 กิก เอาอะไรมาก ไม่ว่างตอบนะจ๊ะ จะตอบดีไหมอะ ตอบ ไม่ตอบ ตอบ ไม่ตอบ คนสำคัญนะ <laughs> โอเค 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 ตอบหน่อยก็ได้ เนาะ โอ้ย มีขาด้วย <laughs> เขินจีเลย โอเค เขาบอกว่าอะไรนะ เอามาแล้ว โอเค แล้วบอก ค่ะ นี่แหละ ผู้ชายตอบค่ะ น่ารักดีนะฮะ โอเค แล้วก็ทำอะไรอีก อ้อ ตามหาคนแก่นี่เอง ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องแค่พี่ที่เห็นหน้าน้อง พี่ก็สบายสบาย ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนกวาดขยะ โจะ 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 เดี๋ยวนะ โอ้ แบมจ๋าด้วย อย่าบอกใคร อย่าบอกใคร จะไปหาคนแก่ได้ที่ไหนวะเนี่ย แก่ไปไหนหมดอะ แต่ว่าอย่างนี้มันยังมีแหลกอยู่ มันยังพอแหลกแหลก เราจะไปหาขนแกะที่ไหนเนี่ย อยู่ที่สูงฟ้าจะผ่าปะวะ อันนี้คือมันมืดชีบา เฮ้ย โอ้ยังดีรอดอาหารยังอยู่ครบ เออ มัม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  โอเคเก็บของ โอ้ ง่วง <laughs> ขุดไปไงดีอะ ไม่ได้ขุดอะไรหรอกขุดหาถ่านหาหิน หาเสบียงฮะหาเสบียง ผมก็นึกไม่ออกแล้วว่าผมเอาท็อตมาจากไหน สงสัย เป็นครีเอทีฟอยู่มั้งตอนแรก พอยังวะเสบียง ผมว่าภาพมันชัดขึ้นนะ พอเปลี่ยนเครื่องแล้ว โอเค part นี้เราก็ มีบ้านแล้ว ไม่ใช่บ้านสิ เขาเรียกว่า กระต๊อบ ไม่ใช่กระต๊อบ หลุม มีหลุมเป็นของตัวเอง มีหลุมเป็นของตัวเองด้วยน่ารัก โอเค ก็ ขอจบเท่านี้แหละเนาะ เราก็ทำเป็น part ๆไป part ต่อไปก็สร้างบ้าน เอ้ย ไม่สิ part ต่อไปต้องหาแร่ก่อน โอ้ ใช่ใช่ใช่ หรือจะทำอะไรก็ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะ คืออันนี้ก็ต้องไปอาบน้ำก่อนนะ โอเค แล้วนี่อัดวันนี้ไม่รู้จะได้ลงคลิปวันไหนเนี่ย <laughs> คือลงหลายคลิปแล้ว คือมันเกิดข้อผิดพลาดบ่อยมากเลย ก็ ลบไปหลายคลิปอยู่แล้วกัน โอเค ก็ part นี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย เย้